สำหรับคลิปนี้นะครับจะมาแนะนำแอปพลิเคชัน Whocall นะครับเวลาใครโทรมาเราจะรู้ได้เลยนะครับมีมิจฉาชีพโทรมาเราก็รู้นะครับหลอกขายของโทรมาเราก็รู้นะครับวิธีการติดตั้งแอปทำยังไงไปดูคลิปนี้กันครับสวัสดีและยินดีต้อนรับเข้าสู่ Thawornwadee creator ครับพบกันเป็นประจำนะครับเกี่ยวกับ trick แล้วก็เทคนิคดีๆในการใช้งานแอปพลิเคชันและอุปกรณ์เสริมต่างๆในโทรศัพท์มือถือครับสำหรับคลิปนี้นะฮะจะมาแนะนำแอปพลิเคชัน Whocall นะครับสำหรับใครที่ต้องการจะบล็อกเบอร์มิจฉาชีพหลอกขายของเบอร์ต่างๆที่มันรบกวนนะครับเราต้องการรู้ก่อนว่าเขาโทรมานะครับก็มีทั้งเวอร์ชันฟรีแล้วก็เวอร์ชันเสียเงินนะครับใช้งานยังไงเดี๋ยวเราไปดูวิธีการติดตั้งกันก่อนครับ สำหรับวิธีการติดตั้งแอป Whocall นะครับใครที่ใช้โทรศัพท์มือถือ Android ก็ไปที่ Google Play Store นะครับหลังจากนั้นให้เราพิมพ์หาคำว่า Whocall นะครับเป็นภาษาอังกฤษนะครับ Whocall บล็อกเบอร์ระบุเบอร์เนี่ยนะครับเราก็กดเลือกเข้าไปได้เลยนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ รายละเอียดของแอปเนี่ยนะฮะมันก็เราก็ลองไปอ่านดูนะครับมันก็จะมีทั้งฟรีแล้วก็พรีเมียมนะครับพรีเมียมเนี่ยมันก็จะมีการอัปเดตข้อมูลให้เราอัตโนมัตินะครับไม่มีโฆษณานะครับบล็อกสายอัตโนมัติสำหรับผมก็จะใช้แบบฟรีนะครับทดลองให้ทุกคนดูนะ ติดตั้งพอติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็สามารถเปิดแอปจากตรงนี้ได้เลยนะครับหรือว่าเราจะเข้าไปเปิดที่หน้าแอปตรงนี้ก็ได้นะครับมันก็จะขึ้นมาที่หน้าจอมือถือของเราเนี่ยนะครับ Whocall ตรงนี้นะครับอ่ะเราเริ่มเปิดแอปพลิเคชันขึ้นมานะครับ พอเราเปิดขึ้นมาแล้วนะครับ ครั้งแรกเราอาจจะต้องลงทะเบียนก่อนนะครับเห็นไหมยอมรับดำเนินการต่อนะครับ ทีนี้เราก็ รับทราบเข้าไปนะครับเลือกเป็น Whocall ตรงนี้นะครับตรงนี้นะครับแล้วก็เริ่มเป็นตั้งเป็นแอปเริ่มต้นตรงนี้การยืนยันเพื่อเข้าสู่ระบบเข้าสู่ระบบด้วย Facebook หรือว่า Google ของเราก็ได้นะครับอันนี้แล้วแต่ละคนเลยนะครับเดี๋ยวผมจะเลือกเป็น Facebook ก็แล้วกันนะครับนะเราก็จะเข้าสู่ระบบ Whocall ด้วย Facebook เราก็ดำเนินการต่อเข้าไปนะครับทีนี้เขาก็จะให้เราใส่หมายเลขโทรศัพท์ของคุณนะครับเพื่อเป็นการยืนยันตัวตนทุกคนพอใส่เบอร์โทรของตัวเองเสร็จเรียบร้อยนะครับจากนั้นก็กดถัดไปได้เลยมันจะมีรหัสยืนยันสี่หลักส่งมาให้ที่โทรศัพท์มือถือของเรานะครับส่งเข้ามาปุ๊บมันจะเข้าอัตโนมัติเลยนะครับพอเข้าเสร็จเรียบร้อยเราเลือกได้นะว่าเราจะสมัครสมาชิกไหมพรีเมียมเนี่ยพวกนี้นะครับถ้าเราไม่สมัครนะครับเราก็กดเลือกตรงนี้นะฮะใช้งานเวอร์ชันฟรีต่อไปทีนี้มันก็เข้ามาสู่แอปพลิเคชันแล้วนะครับมันก็จะมีเบอร์โทรต่างๆนี่เห็นไหมมีเมื่อวานนี้ก็มีเบอร์อย่ารับแค่นั้นมาเห็นไหม หลอกขายของก็มีนะฮะรบกวนก็มีเห็นไหมเคอรี่นะฮะนิ่มเอ็กเพรสส่งของหลอกเห็นไหมส่งของเบสทีนี้เราก็จะรู้แล้วว่าที่ไหนที่ไหนนะก่อกวนมั่งขายข่าวบ้างอะไรบ้างเนี่ยนะก็เรียบร้อยนะครับสำหรับการใช้งานแอปพลิเคชัน Whocall นะครับสามารถใช้งานได้ง่ายๆนะครับในโทรศัพท์มือถือของเรานะครับวันนี้ต้องขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะฮะถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ